นี่หน้าต่างใหม่ หน้าต่างใหม่จ้ะหน้าต่างใหม่มาติดแล้ว อันนั้นด้วย สวนผัก นั้นเขาก็จะใส่อันนี้ที่ว่านี่จ้ะนี่ เขาจะใส่อันนี้ เดี๋ยวน้องต้องย้ายไมโครเวฟเนี่ยนิดนึงจ้ะแต่เดี๋ยวนี่ออกจ้ะ จะใส่หน้าต่าง ออก หน้าต่างสวย หน้าต่างสวยจ้ะหน้าต่างสวยมาก เปิดที่นี่ เปิดที่นี่โอ้มันสวยมาก นะจ๊ะโอ้สวย โอ้ตื่นเต้น <laughs> สวยจ้ะสวยสวยถูกใจจ้ะ เขากำลังใส่หน้าต่างทั้งบ้านจ้ะ เขากำลังติดตั้งกระจกนะ ขอบกระจก ขอบกระจกทั้งหมด เขากำลังใส่ อันนี้พังออกแล้วจ้ะ เขาจะเริ่มใส่กระจกจ้ะ เป็นห่วงเขาจะตกจ้ะ <laughs> Sorry บางคนเขาก็น้องก็ อยากเฮ็ดวิดีโอให้เดวิดเบิงจ้ะอยากให้คนเบิง เขากำลังใส่กระจก ใส่แล้วจ้ะ โอ้สวยมาก จากนั้นเขาจะใส่อีกอันนึงจ้ะอันนั้น สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ปีป้าป้านานะ
ไปเที่ยวกับผมไหม
อ่า
โทมัสจะไปไหน
จะไปกับแนน
หาย่า
หายา
โทมัสชอบขับรถนานจ้ะ
อืม
5 ชั่วโมง
อืม
จูเลียบ่ไปจ้ะจูเลียไปบ้านเพื่อน เราจะนั่ง
โทรลูกสาวหรือเปล่า
ยะถามเขาอยู่ที่ไหน แชร์กาแฟกับโทมัสจากคาปูชิโน่ แซ่บบ่อัศดา
Oops.
อร่อยไหม
อืม มันอร่อยมาก
ดูฝนตกน้ำท่วม
อ๋อโอเคโทร
น้ำท่วม
And the McMuffin?
Yeah, thank you, thank you. ยะนี่เอาไหนก็เอายะ ไม่จะไม่กินหมดยะอยู่เอา ชิมดูดิมันอร่อยไหม ไข่กับเบคอนเฉยๆ เป็นยังไง ห้องน้ำสะอาดหรือเปล่าโทมัส
อือฮึ
สะอาดเนาะ
อืม
สะอาดไม่เหมือนกับอันนั้นใช่ไหมสะอาดดี
อืม ใช่ครับแต่วันนี้เลเว่นห้องน้ำไม่สวยมัน
ห้องน้ำไม่สวย
เลเว่นห้องมันไม่สวยมากมันเหม็นมันเหม็นกับพี่มันกับแอลกอฮอล์
อือฮึ โอเค
มันจะทำกับเบียร์
I know.
ที่ หาอะไร
Don't do that.
Daddy, this is my song.
แซ่บบ่ โอ้ชีสน่าอร่อย แซ่บบ่
It's okay.
อร่อยอยู่จ้าแล้วเดินทางต่อ
2 ชั่วโมงมันจะไปกับที่นิวพลมัธ มันช้าช้า
เพราะว่า
เพราะว่า
รถติด
รถติดมาก
รถติดมากจ้ะ
M E.
ชอบมากไอศครีม
Yeah. Yogurt.
โยเกิร์ตใช่ไหม
And blackberry.
รอก่อน ให้โทมัสชิมหน่อยโทมัสชิมไหม
อาสไม่ใช้กับชิม
โทมัสไม่ชอบชิม อร่อยไหม
Yep.
Very good.
<laughs>
Okay.
ถึงแล้วจ้ะ เป็นยังไงโทมัส โอ้เหนื่อยมากจ้ะ ใบมะกรูด นะ สุกเลยได้เนี่ย ยังไม่ได้สุกจ้ะรอ ให้มันหล่นเดี๋ยวน้องสิอ๋อนี่ได้แล้วนี่ มาอีหยังนอนี่นอ จำซื้อบ่ได้จ้ะแต่ว่าแซ่บๆเด้อนี่มันสิออก นี่ออกหวานๆ
Now fix the hot water.
ยังไม่ได้สุกต้องเขย่าเขย่ามันค่อยสิหล่นเดี๋ยวน้องขอเก็บของก่อนจ้ะ หมวก ถังโอ่ง ฮวงจุ้ยจ้ะฮวงจุ้ย
Mm.
<laughs> For you.
I'm not tidy. I was going to change. Oh no, it's lovely.
Yeah.
Thank you.
Oh, avocado
Oh,
and bread.
Yeah, and Hook will be pleased. Jens will be pleased. He doesn't like my knives because he likes sharp knives and he knows it.
Yeah, it's very sharp and very good.
That's very good, Nong. Wow. A Smeg. It's such a good brand. Sally talks about Smeg all the time. It's Swiss, I think.
Yeah.
Yeah.
Oh, sorry, but the knives, I mean,
No, that's good to know. I haven't bought yet and I'm so close to buying.
Everyone you talk about who's got
อันนี้สำหรับปาดเนื้อจะเอามาให้แม่ย่าเพราะว่ามีดเราบ่คม
It's surprising the number of people that have got
What do I do now? How do
เดวิดมาเปิดให้ แม่คุณหน่อย
How do we open the box, David? What would you do, Nong?
Yeah.
That's better. Oh, what's that, Nong? This way? Where we got it? Cotton Lovers. Aroma. Oh, really? Hey, wow, Nong. Never had one of those. So do I put something in there and how does it work?
Take it off.
Yes. That's right, eh? You show me now. To be smart. And it's kind of smart.
ทำแล้ว
And it's now 15, nearly 20 years old, dear, and you wouldn't know it.
No, it's
And as I say, thank you so much.
Good.
Thank you so much. Thank you so much. Lovely gifts.
Wow.
No, sorry, David, but yeah, she left it on the steps with a late birthday card, and it was only 2 days dear old Tess was old and not so well, but she said Tessa came down the steps and peered through the glass at her. <laughs>
Wow.
And there's the pretty card.
She's got all Smeg and she said it's all broken. It's never been good
ถึงแล้วจ้ะ
Somehow they themselves.
Sally swears by them. See, we went to town together and looked at
วิว สำหรับย่าจ้ะทอม อยู่กินข้าวหรือเปล่า You want snack?
You show No, Tom, you show no, Mum where you were sleeping. Have you
อ๋อโอเค
I've given him a bigger room and a bigger bed.
อ๋อ good.
And I got
มีฮีเตอร์ใช่ไหม
ยายเรามีฮีเตอร์ใหม่จ้ะทั้งบ้าน ปกติแล้วเราสิมีไฟอ่ะน้องจะพาไปดู อันนี้น้องนอนที่นี่ย่าเราเฮ็ดไว้ให้จ้ะไหนโทมัสนอนที่ไหนฮีเตอร์จ้ะอ๋อ <laughs> you นอน big bed ใช่ไหมโอ้ปกติจูเลียสินอนนี่จ้ะแต่ว่าจูเลียบ่ได้มา จูเลียไปบ้านพักเพื่อน Stay here, okay?
Yep.
Okay. See you soon. You hungry?
Mm-hmm. Yeah, a little bit.
Okay. มีแมลงวันด้วย
Small, not very good. But now the bigger ones are dropping. Have a look.
The garden's a mess. My boy's coming tomorrow.
เฮ้ย
My garden is a big mess now. But when I have a boy who comes
อ๋อ โอเค หล่นเต็มเบิดจ้ะนี่ เดี๋ยวน้องสิเก็บเอาจ้ะ ร่วง อันนั้นเป็นกีวีจ้ะ กีวี กีวี หลังจากนั้น อันนั้นพลัม อันนี้ก็จะเป็นที่ทำชานี่จ้ะ อันนี้ต้นแพร อันนี้ต้นสาลี่ ต้นแพรจ้ะ ลูกแพร อันนี้สวน เพราะว่าพ่อใหญ่ลาวบ่อยู่ ยายลาวเฮ็ดบ่ได้ ก็ได้แค่นี้จ้ะ ฮะ แล้วก็จ้างคนมาดูแลเอาจั่งซี้นะ เห็นบ่ พุ้นจ้า หม่องหนึ่งพุ้น ต้องเปิดประตู เปิดประตูออกไปทางนี้ หลังจากนั้นก็ เยอะมาก อุ้ย แซ่บเด้นี่ หวานจ้ะ
คำได้ไหม เราจะนั่งกินนะ
โอเค
อะไรนะ
โอเค
โอเค บ๊ายบาย
แม่น
บาย
<laughs> ยายเราบอก บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย